ได้มาเจอร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งผมอยากกินมาก ผมมาอยู่ร้านติ่งเกาหลีเชียงใหม่ครับผมอยู่หน้าตลาดลินคำเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตนะครับต๊อกบกกีชีสพ่นไฟครับ
โอ้โห โอ้โหจัมโบ้นี่คือไซส์ยักษ์เลย
จัมโบ้เลย
อุ้ยยืดๆสวยๆเลยอือ อือหือ จริงๆนะ อันนี้แบบชีสจะยืดไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ EATER CNX ฮะกลับมาที่นี่อีกครั้งครับ กาดอะไรนะ กาดลินคำ ที่ตรงนี้เลย หลายคนจะคุ้นมาก ปั่นจิ้งหรีด เทปก่อนมาปั่นจิ้งหรีดตรงนี้เลยกลางนี้เลยฮะ เนื่องจากครั้งก่อนที่เรามานะครับ ผมได้มาเจอร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งผมอยากกินมาก เพราะเดินผ่านไปผ่านมา และวันนี้ผมมากับจานยักษ์ฮะ แน่นอนเลยวันนี้ผมจะไปกินจานเล็ก มึงไม่ไม่ไม่ตลกกับกูบ้างเลยเหรอเปิ้ล อ๋อ เออโอเค ผมจะมากินจานยักษ์ครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมมาอยู่ร้านติ่งเกาหลีเชียงใหม่ครับผมอยู่หน้าตลาดลินคำโอเค เราไปดูอาหารดีกว่าว่าเรากินอะไรครับวันนี้ลุย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านนะฮะร้านเขาก็แบบเป็นซุ้มเกาหลีป่ะเปิ้ล
เกาหลีนี่คือ street food เกาหลีเลย
อ๋อเป็นสตรีทฟู้ดเกาหลีเลย
street food เกาหลีเลย
นี่มีกระดาษทิชชู่อะไรห้อยประมาณนี้เลยโอ้โห
เลยพี่
เป็นสไตล์นี้เลยเหรอโอเคฮะเดี๋ยวมาดูเมนูดีกว่าครับว่าผมจะเลือกเมนูไหนเป็นจานยักษ์ซึ่งผมมาเห็นตัวนี้ฮะ เป็นต็อกโบกีอบชีส โอ้โหถ้าทำเป็นจานยักษ์นี่น่าจะสวยนะ แต่ไอ้ดำๆนี่ก็น่ากินนะ เดี๋ยวเอามาเป็นแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟอาหารเกาหลีมีเยอะมากเลยราคาก็ดีเลยมีเครื่องดื่มด้วยนะ เครื่องดื่มเกาหลีมาจากเกาหลีโดยตรงเลย โอเคงั้นเดี๋ยวผมสั่งนี่เลยฮะเป็นต็อกโบกีอบชีสแล้วก็พอละเป็นทำเป็นเป็นจานยักษ์ ก็เอาสัก แปดเก้าโล ก็น่าจะอิ่มแล้วเฮ้ยช่วงนี้ฟิตนะช่วงนี้ฟิตนะ โอเคงั้นเดี๋ยวบอกเจ้าของร้านเขาทำเลยเดี๋ยวเรามานั่งกินกัน
ป้ามาทำแล้วนะ
วันนี้โอป้าวันนี้มีหนุ่มเกาหลีโอป้าด้วย ร้านนี้เขาก็ดีนะเพราะว่ามาถึงปุ๊บเขาก็เสิร์ฟเครื่องเคียงเลย ยังไม่ต้องแบบสั่งอะไรเลยนะเครื่องเคียงเขาก็จะมีนี่ครับอันนี้หูย ไชเท้าดอง เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตนะครับต๊อกบกกีชีสพ่นไฟครับ
โอ้โห โอ้โห
จัมโบ้เลย
จัมโบ้นี่คือไซส์ยักษ์เลย น้ำหนักน่าจะประมาณสองสามโลอ่ะ
ครับผม
อันนี้คือเดี๋ยวต้องพ่นไฟเพิ่มไหมฮะ
ใช่ครับต้องพ่นนิดหนึ่งให้มันอ่ายืดสวยๆเลยครับใช
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่นเลยฮะเดี๋ยวผมพร้อมทานแล้วฮะ
่ ได้ครับผม
มาพ่นไฟเพิ่มอันนี้ผมต้องอันยองก่อนนี่คือเขา
안 녕하세요
โอ้ยอมป้ามาก
안녕하세요
ได้ได้นะได้นะ
감사합 니 다
คล้ายๆกันอยู่ โอ้อันนี้คือเมนูอะไรครับชื่อเมนู
ต๊อกบกกีชีสพ่นไฟครับ
อ๋อปกติจานธรรมดามีขายไหมครับ
จานธรรมดามีเป็นอ่าใช่เป็นชีสพ่นไฟหรือว่าจะเป็น
อ๋อ
double cheese ก็มีฮะแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พ่นเยอะขนาดนี้
อื ม โอ้โหคิดว่าผมจะกินหมดไหมฮะ
ไม่น่าหมดนะ
ผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่น่าจะหมดเหมือนกัน
<laughs> ต้องลองด
โอ้โหโอ้ยนี่เริ่มเริ่มเริ่มแบบหน้าแบบเกรียมๆแล้วนะเออ
ู
โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลแต่ตอนนี้เหงื่อไหลอะร้อนมากเลย
อ่า เรียบร้อยคร
อันนี้พร้อมัเลยใช่ไหมครับ
บพร้อมทานได้เลยยืดสวยๆได้เลยฮะ
โอเคงั้นผมทานเลยนะครับผม
네 감사합니다
คำสามีนะ มา เริ่มมาดีกว่าครับผม นี่เป็นต๊อกโบกีอือหือ อุ้ยยืดสวยๆเลยอือ
ขนาดนั้นเลย
เราต้องยืนกินปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อือหือ
ร้อนไหมพี่
ไม่ร้อน อร่อย หือ ถือว่าพี่เลือกเมนูได้ถูกนะปกติเรากินแบบต๊อกโบกีปกติใช่ไหมธรรมดาธรรมดา อันนี้แบบชีสจะยืดไปไหนเนี่ย อืม โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลกินเลยสิฮะ อือ ฟินมาก อืม ตรงนี้เป็นกาดลินคำนะไม่ใช่หน้ามงหน้ามอนะไม่ใช่นะกาดลินคำสำหรับเวลาร้านเปิดปิดนะฮะร้านเปิดห้าโมงถึงห้าทุ่มไม่มีวันหยุดก็ดูตามเพจแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเพจนะครับร้านติ่งเกาหลีเชียงใหม่ครับผม อยู่ลินคำ อืม อืมอันนี้อร่อยนะ กิมจิ อืมอร่อยมาก
ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะนี่คือชีสนะครับ
อืม เป็นชีสยืดตอนนี้กางเกงกางเกงอ่ะยืดหมดแล้วเต็มกางเกงแล้ว แป้งมีความเหนียวนุ่มเข้ากันดีฮะ กับชีสนี่คือแบบ คำโตๆ อือหือ อร่อยมาก
เกาหลี
อืมส่วนน้ำเขาจะเป็นเสิร์ฟเป็นแบบนี้นะ อันนี้ส่วนเครื่องเคียงนี่เขาแถมมาอยู่แล้วหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับแถมมาอยู่แล้ว
ทุกเมนูเลยหรือว่าเฉพาะเมนูนี้ฮะ
อ่าทุกทุกอ่าโต๊ะเลยใช่
โอ้อันนี้หมดขอได้ร้านนี้เขามีเครื่องดื่มเกาหลีด้วยที่ผมบอกมาตอนต้นคลิปวันนี้ต้องสักคลิปไหมเนี่ย
หลังฉากแล้วกัน
หลังฉากในฉากก็ได้นะเราต้องลุยกินกินกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่หมด อืม ฟินอะ จริงๆนะ พี่ไม่เคยกินอาหารเกาหลีแบบฟินขนาดนี้มาก่อนอืมแต่ที่พี่ชอบตรงตรงเนี้ย
เกียง
อืมเครื่องเคียงอร่อยแล้วก็เยอะด้วย สำหรับคนไม่อยากกินอาหารเกาหลีก็มานั่งดื่มเครื่องเคียงเขาเสิร์ฟให้ตลอดเป็นกับแกล้มอะเขาเรียกว่าอะไร
เกียงนั่นแหละ
อืม
เรียกอะไรอะ
โอ้โหเยอะมาก ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตะเกียบปกติไปกินร้านเกาหลี ตะเกียบเหล็ก คีบไม่ติดร่วง เหล็กไม่พอแบนด้วย
อ่า
คีบไม่ได้กินเลย อ๋อนี่ถ้วยกินถ้วยแบ่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเกาหลีอ่ะ
อยู่เกาหลีมานาน ตอนนั้นกังวลมากจะหมดหรือเปล่าต๊อกแบบเยอะมาก
อ๋อครับ
อืม
เรียกแป้งต๊อกเลย
อืม ใหญ่มากเบ้อเลยอ่ะ อุ้ย
ครึ่งแล้วฮะหมดหมดครึ่งแล้ว
เกือบครึ่งก็จริงแต่ตอนนี้น่าจะเลยครึ่งเฉพาะอ้าวมีเส้นด้วยเหรอเปิ้ล
ไม่มี
อ๋อเป็นชีส
ชีส
เป็นชีส นอกจากร้านอาหารเกาหลีนะฮะมี โมเดลญี่ปุ่นนะที่เปิ้ลชอบใช่ไหม ไหนก็ไหนนะฝากเพจด้วยนะครับผมโมเดลตั้งพาณิชย์ครับผมแค่นั้นแหละฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคัดคัดเลยคัดเลย
<laughs>
ทำเลยเฮีย
อ่ะหมุนหมุนหมุน เดี๋ยวหาว่าพี่แบงค์มัน กินน้อย เห็นไหมอ่าครึ่งหนึ่งนะ โอ้ยอร่อยอร่อย อือหือเยอะมาก ไม่รู้ชีสตอนนี้จะยืดหรือเปล่า โอ้โห ชีส หมดไหมวะเนี่ยโอ้โห เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ตอนทายเขาบอกว่าต๊อกประมาณโลครึ่งพอไหมผมก็นึกว่าแบบโลครึ่งอะปกติเรากินโลครึ่งนี่คือเรากินได้อยู่แล้วไง แต่นี่แบบ
แป้งล้วน
แป้งล้วนยังไม่ได้ทำนะเหมือนแบบเส้นหมี่ยังไม่ได้ทำตอนทำเสร็จปุ๊บมันบวมขึ้นไงอาจจะสองสามกิโลเงี้ยเหมือนสปาเกตตี้ปะประมาณนั้นเนาะสปาเกตตี้ครึ่งกิโลทำออกมาเป็นสองกิโลเงี้ย
อันนี้จาจางเมียง
อืม
โอ
อ่าแล้วก็เป็น้ไก่ทอดนะครับ
อันนี้คือชามขายเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาร้อยเก้าบาทครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ
ร้อยเก้าบาท โคตรคุ้ม
เป็นจาจางยอนครับผม เป็นซอสจำใช่
จาจำยอน
ซอสจำเกาหลีในซีรีส์นี้ดังมากเลยนะฮะ
อ๋ออันนี้เป็นอ๋ออันนี้ไก่เกาหลี
อันนี้เป็นไก่ใช่ครับ ไก่ทอดนี่จะเป็นขึ้นชื่อของเกาหลีเลยถ้าไปเกาหืลีต้องไม่พลาดไก่ทอด
อ ม ผมว่าคุ้มมาก กินสองคน กับเซตเนี่ยกินแค่สองอย่างเนี่ยผมว่าโอเคคุ้มเลยแต่ตัวเนี้ยอร่อยมากตอนนี้ผมต้องลุยอันนี้ก่อนกลัวจะไม่หมด จะกินอันนี้ให้หมดอ่ะหมดปะ โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ
โอ้โห คำซามิดาใช่ไหม
ซามิดา
คามิดา คล้ายๆกันนี่แหละตอนนี้ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนขอแบบเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันชนชนจะได้ อืม เดี๋ยวนิดเดียว หมดหมด
เฮ้ยนิดเดียวเลยโอ้โหนี่ฟินนะเนี่ย
มา โอ้โหไม่รู้ว่าต๊อกแบบโลครึ่งมันจะออกมาได้กี่โลแล้ว
ใช่มันบวมไหมพี่
มันรวมไม่รวมชิ้นไม่รวมปลาเนี่ย เมื่อกี้เขาว่ากิมจินี่ไม่อันเลยใช่ไหม
ไม่อ่านเลยไม่อ่าน
เอาขอขออีกถ้วยขออีกถ้วย
ได้ได้ได้
ใส่กับแก้ม
แกงให้
อืมอร่อย จะหมดแล้วครับผม
ช่วงนี้ฟิตนะเนี่ย
เขาให้น้อยขนาดนี้ใครจะกินไม่หมด
เอ้ย
เมื่อกี้ได้ยินคนเกาหลีอยู่ข้างหลังอ๋อคนเกาหลีเขาดูนะเขาบอกอุ้ย
ดูนี่ดู
เฮ้ยอร่อยหายเลยอ่ะใครวะ
เอ้ยเอ้ย
เราลองป้าวะประมาณนี้นะพี่พี่แปลแปลออกแปลออก
เขาพูดไทยชัดจังวะ
มันเป็นสำเนียงไงสำเนียงเขาเขาอย่างนี้แหละมาถ้วยสุดท้ายฮะ อืม
ครับ อันนี้ร้อนนะครับผมเป็นหมูผัดซอสชีสพ่นไฟ
อันนี้ร้อน น้องหมูผัดซอส
เครื่องเคียงครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห หมูผัดซอสชีสพ่นไฟนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทชามแบบนี้เลยนะอุ้ยร้อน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 อืมพ่นไฟมาไงเขา burn ไฟมาเฮ้ยเยอะมากร้อยยี่สิบเก้าบาทอันนี้ร้อยเก้าบาท
เอาเบิร์นมาเอาเบิร์นมา
โคตรคุ้มอ่ะ เฮ้ยไม่ทันละ ร้อนกว่า
โอ้ฟิตจัดวันนี้ฟิตจัดเอาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก็เลอะเสื้ออีกเลย
เออกลัวมันกระเด็นเข้าเสื้อ อืมจะหมดแล้วฮะ สุดท้ายครับผม ต็อกบกกี้พ่นไฟ คำสุดท้าย อืม อ่า มาลุยกันต่อครับผม
เฮ้ยพี่
ฮะ
วันนี้ฟิตเหรอ
โอ้ยวันนี้จริงจังบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ burn ไฟหน่อยครับ
อ่าขออันนี้ขอ burn ไฟเพิ่มนะฮะอันนี้เป็นหมูอะไรนะฮะ
เป็นหมูผัดซอสชีสพ่นไฟครับ
จำได้ว่าร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ถูกมากอันนี้ชีสเยิ้มๆเลยนะเนี่ยเชื่อพี่ป่ะเนี่ยพี่เอกกินต่อเนี่ย
ขนาดผมคิดอยู่เนี่ย
สุดยอดมากเลยครับถ้า
เฮ้ย วันนี้เขาอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วเราต้องกินกิมจิเอากิมจินี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย
ครับ
มาเดี๋ยวเรากินกันต่อเลยดีกว่าครับผมขอบคุณครับ อันนี้เป็นหมูผัดซอสเกาหลีมังกรชีสพ่นไฟถูกป่ะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ยคอนคอนจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้ เมื่อกี้ไงเมื่อกี้อะไรพ่นไฟพ่นไฟน่ะมา อันนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาท ดูชีสยืดๆโอ้ย
เอาส่งเข้าอีกเดี๋ยวคนดูสั่งไม่ถูก
อืม อร่อยข้างในเป็นหมูสามชั้นผัด ทั้งนั้นเลยนี่ดูใกล้ๆเขี่ยให้ชัดๆเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
จริง เนี่ยตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยข้างล่างมันผักมันจะผักหรือเปล่าอือหือ หมูแน่นๆมาลุยฮะ อือหือ โอ้ย โอ้ย สายชีสห้ามพลาด คือแบบข้างในมีแต่หมูอะหมูจริงๆนะกระหล่ำนิดเดียวอะ อร่อยที่หายเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่ากันพี่เป่าพี่เป่าบ้างก็ได้พี่
อร่อยที่หายเลยอ่ะ เรามาชิมอันนี้ต่อดีกว่า จานจำยวน สีดำนี่ ใกล้ๆเลยฮะ มาดูฮะ โอ้ยเส้นอือหือพี่เป็นสายเส้นอยู่แล้ว
ข้างในข้างบนมันก็จะเปื้อนซอสข้างล่างมันก็ใสไง
เห็นไหมเนี่ยพี่จะแบ่งมาพวกนี้อีกรอบนึง เนี่ยมันเป็นสไตล์เปิ้ล
อ๋อครับผม
นี่จะมีไข่ไข่ต้ม ไข่ต้มสองฟอง กินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ย
มา อืม เฮ้ยนี่อร่อยว่ะ
เพื่ออะไรพี่
เดี๋ยวกินให้หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อร่อยมาเราเป็น Eater ต้องกินแบบนี้ อ๋อได้อยู่ มาลุย อ่าพอฮะ
แป๊บนึงพี่รถไฟวิ่งผ่าน ไม่บอกปิดร้านเลยเหรอพี่ ไม่เกี่ยวไม่วางเลย
เหลือไข่สองฟองฮะเอ้ยฟองเดียว
โอ้ครับ โอ้โหสุดยอดว่ะ
สุดวันนี้สุด อืม อร่อยมากโอ้ย
โอ้โหนี่อยากเอาครับนี่อยากเอาครับ
มา เอาวันนี้อย่างเอามาลุยต่อกันดีกว่าฮะ ไก่ ไก่ซอสเกาหลีสูตรดั้งเดิม อืม
โอ้ย
แป้งจะมีความกรอบๆข้างนอกนะ ไม่ได้หนามากนะแต่ก็ไม่บางเกินไปนะไม่ได้แบบติดหนังเลยนะ อืมอร่อยเนี่ย กล้องใหญ่มาก อืมเคลือบงาซอสแบบถึงเครื่องนะเดี๋ยวผมโทษทีนะเดี๋ยวผมจะกัดให้ดู อืม ฉ่ำมาก
ยังกรอบอยู่ไหมพี่
อืมกรอบกรอบ นี่เขามาให้เราสักพักนะ ตั้งแต่กินจานยักษ์นะ อืม อืมเอาละตอนนี้ผมก็กินไปแล้วนะครับสามเมนูสี่เมนูอันนี้กินไม่หมดไม่ไหวจริงๆคือวันนี้สุดนะถึงอันนี้ไม่หมดก็คือแบบถือว่าสุดในในรุ่นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ย่าเพราะว่ารุ่นนี้ไม่น่าไม่น่าจะเหลือใครแล้วไม่เหลือใครแล้วฝากไปด้วยนะครับจานยักษ์เมื่อกี้จานแรกผมกินเป็นต็อกโบกี้
ไม่เหลือใครละ
มังกร
ไม่มีมังกร
burn พ่นไฟ ต็อกโบกี้พ่นไฟ ชีสพ่นไฟ เออ เป็นจานยักษ์ประมาณ สองถึงสาม กิโล ถึงยังไงก็ถึง แล้วก็ส่วนแล้วเนี่ย ที่พี่กินได้ก็คือแบบมันอร่อย อีกอย่างหนึ่งไม่ร้อน แล้วก็ไม่เผ็ด จะบอกว่าราคานี่คือคุ้มมากนะ ราคาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คุ้มมาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากด้วยครับ ร้านติ่งเกาหลีเชียงใหม่อยู่ที่โครงการลินคำเลยฮะ เป็นโครงการดั้งเดิม สำหรับวันนี้ผมแบงค์ EaterCnx แล้วก็ทีมงานขอฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe พวกผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผม สวัสดีครับ
โอ้โหตรงมือ
โอ้วันนี้โคตรสุดว่ะ
โอ้โหสุดจัด